ในคลิปนี้เราจะมาตามเก็บเถ้าสงครามนะครับ กับเจ้าแมงกิ้งขี้นะฮะซึ่งเป็นเถ้าสงครามที่เก็บง่ายนะครับ เหมาะสำหรับสายถือดาบใหญ่ของหนักนะฮะเพราะว่าของพวกนี้เวลาฟันนี่ เวลาตีนี่มันตีโคตรช้าเลยครับ แต่ดูเถ้าสงครามนี้นะฮะพอบัฟฟุบทำให้การโจมตีหนักๆนะฮะกลายเป็นโจมตีที่รวดเร็วนะฮะแล้วก็เป็นคอมโบชุดใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเก็บกันนะครับ เจ้าเถ้าสงครามตัวนี้นะฮะง่ายๆนะครับ สายแท้งคนจะมีเลยนะฮะสายทุบปัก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 นะฮะ ก็จะมีค้างคาวเฝ้าอยู่แค่นี้นะครับ ตัดสินใจแล้วจัดการเลยไปเลยดีกว่า
เถ้าสงครามคำรามดุร้ายเถ้าสงครามที่สามารถใส่คุณสมบัติการต่อสู้และทักษะลงในอาวุธ คุณสมบัติที่สามารถสวมใส่ได้คือ หนักหนัก พร้อมกับทักษะการต่อสู้ต่อไปนี้ ทักษะการต่อสู้คำรามดุร้าย คำรามเหมือนปีศาจ ปลุกตัวเอง เพิ่มพลังโจมตีระหว่างการใช้งาน หากการโจมตีหนักจะเปลี่ยนเป็นการโจมตีต่อเนื่องแบบป่าเถื่อน สามารถใช้กับอาวุธระยะประชิดได้ ยกเว้นอาวุธประเภทดาบสั้นมีดดาบแทงและแส้